เอา
ครับ
เห็นกองกอยบ่เมื่อคืน
เห็น
มันมันใส่เสื้อผ้าบ่
มันบ่ใจ
หึ
มันบ่ใจ
มันเฮ็ดจั่งใด
น้องอ้อยอ้อยอ้อยเลย
อืม
มันก็เป็นจังซี่
บ่
ตัวปอมันตายแล้ว โอ้ได้ตัวแม่มันยังมันบ่ตาย
บ่
ครับตัวลูกกับ
มันนอนอยู่ไส
มันนอนอยู่ในมุ้ง
บ่
ครับ
มันมีจักโต
สองตัวกับสามตัวหัวมันตายแล้ว
มันใส่เสื้อผ้าบ่
บ่
มันคลานจั่งใดเกาะกองกอยน่ะ
มัน มันกระโดดอย่างเดียว
มันกระโดดเลย มันอยู่เทิงหรืออยู่ล่างบัดนี้ หึ
อยู่เติ้ง
โอ้กองกอยกองกอยตัวเทิกอยู่เทิงบ่
กองก้อยโตหน่อยอยู่ล่าง
โอเค มันมันมันคลานจั่งใดเกาะ
มันฟังอ้อยอ้อยอ้อยเลย
โอ้ย
มันเป็นโตจริงได
มันเป็นตัวจริงเลย โอ้บักกะนี่คือหมานแต่
แม่ตื้อมีมะขาจอยหนูเด้อ
จัง โอเค โอเค
ลูกจับ ฟันโต
ฟันกองกอยเลย
มัน
โอ้ยฟันบ่ได้ดอกกองกอยคันฟันกระต่ายแล้วบ่มีผู้เลี้ยงแล้ว คันฟันกองกอยกระต่ายบ่มีผู้เลี้ยงเท่านั้นแล้ว
มันแม่กับลุงมัน
บ่ โอเค
ฟันจังจีฟันสองมันมันก็จะตายเลย
โอเค